ก็หลังจากที่ผมได้ทำคลิปสอนซื้อโทรศัพท์มือถือรายเดือนไปเนี่ย หลายคนก็อาจจะสงสัยได้นะครับว่าติดสัญญา หนึ่ง ปีแล้วถ้าหากว่าครบ หนึ่ง ปีไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะยกเลิกได้หรือเปล่า และถ้ายกเลิกไปเนี่ยเบอร์ที่เราได้ทำการไปเปิดรายเดือนมาเนี่ยจะหายไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูซ่าห้าเจ็ดกันด้วยนะครับในวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผมโทรศัพท์มือถือที่เราซื้อแบบติดแพ็กเกจมานะฮะจากทางค่ายมือถือต่างๆนะครับผมว่าเมื่อเราซื้อมาแล้วเนี่ยเมื่อครบตามกำหนดสัญญาหนึ่งปีแล้วเนี่ยเราสามารถจะยกเลิกแพ็กเกจที่ติดมากับตัวของตัวเครื่องได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งต้องขอบอกก่อนนะว่าแพ็กเกจที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ยเมื่อเทียบกับปริมาณ Data ที่ได้มาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่ามันโคตรน้อยนะครับผมและแบบไม่ค่อยจะคุ้มค่าเท่าไหร่นะกับการที่แบบเราใช้แพ็กเกจนั้นต่อนะครับผมหลายคนก็อาจจะมีคำถามแบบว่าพี่แล้วแบบนี้ถ้าเกิดมันครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยเราสามารถยกเลิกได้หรือเปล่าหรือแบบถ้าครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยเราถอดซิมทิ้งเลยได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งการถอดซิมทิ้งเนี่ยผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าอย่าทำนะผมเพราะนี่เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมเคยเจอมานะก็คือเมื่อถอดซิมไปแล้วเนี่ยถึงตัวซิมมันจะถูกถอดออกไปใช่ปะตัวสัญญาณมันยังไม่ถูกตัดนะครับผมก็คือซิมที่ถอดออกมาปุ๊บมันก็ยังจะกินตัวของอินเทอร์เน็ตอยู่แพ็กเกจแล้วก็จะไม่หายไปไหนนะผมมันก็จะเป็นชื่อเราที่ต้องชำระค่าบริการอยู่ดีนะครับผมที่ผมโดนมาก็โดนไปสามเดือนนะฮะ <laughs> โดนค่าบริการไปสามเดือนแบบไม่ต้องใช้นะครับผมก็คือแบบว่าถอดซิมทิ้งไปแต่มันยังคิดค่าบริการต่อนะผมจนครบสามเดือนพอเราไม่ได้ชำระค่าบริการประมาณสามเดือนเนี่ยตัวซิมก็จะถูกระงับการใช้งานไปนะครับผมก็คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปแจ้งกับทางศูนย์บริการแล้วก็เอาเงินค่าส่วนต่างที่แบบมันเกินมาจากแพ็กเกจเนี่ยไปที่ศูนย์บริการด้วยนะครับผมเพื่อทำการชำระนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการจะใช้แพ็กเกจนี้แล้วเนี่ยเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะฮะเมื่อเราครบสัญญาหนึ่งปีแล้วทางศูนย์บริการของค่ายมือถือนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ เอส ดี แท็ก หรือว่า TrueMove นะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันทีนี้เนี่ยก็จะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะแบบว่าผมไม่อยากใช้รายเดือนแล้วอ่ะผมอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบเติมเงินอ่ะสามารถทำได้หรือเปล่าพอดีว่าหลังจากที่เราใช้งานมาหนึ่งปีใช่ปะแบบว่าไปซื้อมือถือพร้อมกับตัวของแพ็กเกจมาเนี่ยหนึ่งปีเราก็จะแบบมีเบอร์ของเพื่อนมีเบอร์ของพ่อแม่อะไรแบบนี้เนี่ยมีเบอร์ติดต่องานเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเบอร์ใช่ปะแล้วก็แบบไม่อยากจะใช้รายเดือนต่อด้วยเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบเติมเงินได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะครับผมเมื่อไม่ติดสัญญาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบเติมเงินได้นะฮะแล้วก็สามารถย้ายไปค่ายอื่นได้ด้วยนะครับผมเพราะที่ติดสัญญาอยู่เนี่ยก็คือสมมุติว่า เบอร์ผมถ้าหากว่าทำการสมัครตัวของรายเดือนพร้อมกับซื้อเครื่องไปแล้วเนี่ยจะติดสัญญานะสัญญาตัวนี้ก็คือเราจะต้องใช้ค่ายนี้แล้วก็แพ็กเกจนี้นะครับผมบนเบอร์นี้ให้ครบจำนวนตามสัญญาที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีหรือมากกว่านั้นก็ตามนะครับผมก็คือต้องใช้ให้ครบตามกำหนดนะฮะเมื่อครบตามกำหนดแล้วเนี่ยเราสามารถย้ายค่ายได้สามารถเปลี่ยนแพ็กเกจได้หรือสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบเติมเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยที่เครื่องมันไม่ล็อกนะถ้าหากว่า ตัวมือถือที่เราซื้อมาเนี่ยเขาเขียนระบุไว้ชัดเจนตอนที่เราซื้อนะบอกว่ารองรับแค่ค่ายมือถือตอนที่เราไปซื้อแพ็กเกจเท่านั้นเราก็จะไม่สามารถเอาซิมของค่ายอื่นมาใส่ได้นะครับผมถึงใส่ได้ก็จะไม่มีสัญญาณนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับข้อมูลในวันนี้ยังไงคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามมากนะครับผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะเป็นคลิปอะไรนั้นเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับบายเราเจอกันนะครับทุกคน